ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมชายอัดในเกม อาร์ วี Arena of Valor เกมดีคุณภาพดีที่เรารักกันนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่น ต้นไม้ของพ่อนะ อ่า คือไม่มีอะไรทำ นะครับผมก็ขอสักนิดนึงนะครับผม ผมก็จะปิดเสียงเกมนะครับผมคุณก็จะได้ยินแต่เสียงผมแล้วก็ความน่ารำคาญของเสียงพัดลมของผมนะครับผม แล้ว ถ้าเอาไปลดเสียงน่าจะไม่ค่อยได้ยินนะผมแต่ว่าเต็มสองหูผมเลยนะครับผม มา ขอแบบเฉียบเฉียบ แบตเหลือยี่สิบสามก็ ชิวๆไปนะครับ ฉันอ่า ดูเหมือนว่า จะได้เล่นฟาร์มซะแล้วไง ไอ ไอ้ยา ตอนนี้ผมก็อยู่ rank Commander หนึ่งนะครับผมสี่ดาว เมื่อคืนเพิ่งตกมาเลย มาแบนเป็นลูอี้ก่อน นะครับผมฝั่งเราเป็นยัง เราไม่ได้ first pick ก็แบนตัวหลักๆไปก่อนนะครับผมก็มี ลูอี้อาญาซิปนะครับผม เป็นพื้นฐานของการแบนอยู่แล้วนะครับผมฝั่งตรงข้ามก็ แบนเป็นอีลินเอลสุแล้วก็ฟอร์เรนนะครับผมเป็นตัวที่ขี้โกง นะครับผมเอลสุเนี่ยไม่ค่อยแต่อีลินเนี่ยโกงนะครับผมฟอร์เรนก็โกง ตายยากนะครับผม ดูเหมือนว่าตานี้ผมจะได้เล่นเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวลองมองเกมรวมๆนะผมเล็งเป็นนาคอนนะครับผมเพราะว่า เข้าได้ออกได้ชิวๆนะครับผมแต่ถ้าฝั่งนู้นเป็นตัวแบบ น่ากลัวน่ากลัวผมว่าน่าจะเอาหยานไป หรือไม่ก็เพนนะครับ เพนก็โกงครับแต่ว่าต้องมี skin อย่าได้ไหมอะไอตัวเนี้ย ไอตัวนี้อย่าได้ปะ ไม่ไหวจริงๆว่ะ มา ขอเฉียบๆอืม คือถ้าถ้าเอานาคอสมาก็คือตายสถานเดียวนะครับผม จริงๆเคนก็น่าสนใจแต่ว่าเคนเล่นยากเกิน <laughs> เคนมันเล่นยากเกินไปนะครับผมเราไม่เอาดีกว่า หรือว่าจะเล่นบีแจนดีวะ บีแจนก็ได้นะ อุ้ย ไม่มีตัวล้วงแต่ว่าเราเราจะไปเน้นชนมากกว่าแล้วใครมันเคาะอะไรวะ <laughs> ที่ที่บ้านผมมีเสียงอะไรเคาะเคาะอะไรก็ไม่รู้ ขออภัยด้วยนะถ้าได้ยินนะฮะ ก็เอ้ย มูลาด แรดลิงเหรอ โอ้โห แต่ละองค์ทรงนารายณ์ตายแล้ว ตอนนี้ผมมองว่าเป็นเพนนะครับผม ก็ ถ้าเล่นขัดใจเมนเพนใครก็ ขออภัยด้วยเอาเซตก็จะเอาตามนี้นะครับผม ขึ้นเป็นเอ่อสปุกกี้มาร์คดีนะฮะเพราะว่า ถ้าเราลัดลัดไปขึ้นจอใหญ่เลยมันจะเปลืองเปลืองเกินไปครับเพนก็มีแค่จอเล็กก็พอแล้วนะครับผมสปุกกี้มาร์คพอ มา ดูหน่อยสิฝั่งเรามีแรงอะไร แรงผมไม่ค่อยติดนะเพราะว่าเขาจะเอาไอ้ระบบ เล่นกับทุกแรงได้ คอนหมดเลยว่าคอนหมดเลยว่า ก็น่าตึงอยู่นะครับผมตานี้ เมื่อวานผม กดก็ตึงอยู่ครับผมหมายถึงฝั่งตรงข้ามตึงนะฝั่งกูไม่ได้ตึงนะ โอ้โห รอซึกแป๊บนะครับผม เราจะมี dead air สักนิดแต่ว่าไม่ตัดแน่นอนครับ เราจะคนคอนเซปต์ที่ว่า เอ่อ ขี้เกียจ ก็ไม่ต้องทำ <laughs> ช่วงนี้ก็จะลงคลิปบ่อยนะผมเพราะว่า เริ่มว่างแล้วนะครับผมจริงๆก็ว่างทุกวันนะแค่ไม่ทำยอก นะผมไม่ว่างจริงๆนะครับผมต้องไปนู่นไปนี่นะติดธุระนะครับผม ตอนนี้ผมจะเริ่มบูนะครับเพราะว่า เพนนะเติมไวอยู่แล้ว แล้วตอนนี้ เอาเป็นลิงเราต้องเรากดลิงได้แน่นอนครับ ตอนนี้เรายืนตรงนี้นะ ดูก่อนว่าแก๊กมันยังไงอ่าแก๊กแก๊กมันดึงนะครับผมงี้ก็เสร็จเราเลย ชิบหายแล้ว อย่าให้มันออกครับ ออกมันจะเสียเวลา ชึบ กดกดแก๊กไว้นะครับผมไวโอเราไหวกับไอเทลอยู่แล้วนะฮะ ถ้าเขาไม่ได้ไม่เล่นโลเกินไปเขาไหวน่านไงจัดไปก่อนหนึ่งศพแล้วจังหวะนี้แก๊กขึ้นมาเติมก็คงไม่รอดแล้วนะครับผมโดนแค่กระทืบพื้นก็ตายแล้ว ตายครับผม แต่ไม่เป็นไรครับ เผื่อว่าเขาทำดีแล้วเน็ตเน็ตผมเป็นอะไร อยู่ดีก็แดงอยู่ดีก็เขียวงง ผมจะไม่ใช้พันนิดนะเพราะว่า เออเราไม่รีบนะครับผมเดี๋ยวเราก็ได้ไอเทมฟาร์มแล้วนี่มาแล้ว รอดัก ออฟเลยครับในวันนี้ บนเราปล่อยได้นะครับผมเพราะว่าเมดขึ้นไปเติมนะฮะ แต่ว่าเราปล่อยล่างไม่ได้จริงๆรอ อย่างนี้ไม่ได้ก็ รอเอา object นะครับผม เราจะเอาเป็นมังกรนะครับผมเพราะว่าเราได้ไฟแน่นอนจังหวะนี้ รวมเลย รอนะครับผม เราเราอย่าไปรีบนะฮะ ถ้าเราเข้าเนี่ย เราต้องเราต้องเข้า เข้าหลัง ประมาณสามพันนะครับผม ประมาณนี้ครับ พุ่งเข้าไป โดนล็อก คมคม จังหวะนี้ได้หนึ่งคิวครับผม แล้วก็รีบเดินออกไฟเลยนะครับ ไม่งั้นตายแน่นอน เราคงจะไม่รอดแล้วให้เพื่อนเล่นเรียบร้อยครับผมหมดตี้ ตามแผนนะครับผมที่เราวางไว้ ก็เราไม่ได้มังกรไม่เป็นไรครับ ยังไงเราก็จะไปเอา ทางด้านของ อันนี้อยู่แล้ว แล้วลิงเข้ามา เพื่ออะไรไม่รู้ครับ เข้ามาเอาเมดเอ้ย เข้ามาเอาเรือมานะครับผม เราก็จะไปเอา object ต่อนะครับผมเจ็ดบูแล้ว นะครับ เพนผมจะอัพเป็นสองนำนะครับผม เพราะว่าเอาพลังงานแล้วก็ใบ มันจะมีประโยชน์มาก แป๊บนึงเพื่อน กูกำลังไปเว้ย เรียบร้อยครับ ตอนนี้การเงินเราก็นำอยู่พันหนึ่งเต็มๆนะครับผม แป๊บนึงเพื่อนไอ้เหี้ยกูตีอยู่ เราก็ให้เพื่อนเราเล่นคนเดียวไปก่อน เราก็รอ เราไม่รีบครับผมกลางมีไฟนะครับผมยังไงก็แพ้ เพราะว่ามันมากันเยอะ ครับ ไม่ได้เลยวะ ยังก็จะพลาดแล้วนะครับผม เพราะว่าจริงๆ ตรงนี้เราต้องเราต้องได้ออฟมันนะฮะ แต่ว่าออฟมันไม่เล่น เราก็พลาด สักนิดก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าตรงนี้ได้แน่นอน รอมันบินมาเลย ไม่รอรอมันหายตัวมา ไม่ใช่รอมันบินกูเนี่ยบิน ต้องไดป้อมนะฮะ ซึ่งเพนไดป้อมสบายมาก อย่าไปสนใจมันครับ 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 แล้วก็บินออกจบเลยฮะ มูลาดมา มันเอา มันเอาเราไม่ได้ มันเอาเราไม่ได้แน่นอนครับ เราไม่ต้องไปโลกครับ เจอมูลาด สบายๆครับผม แต่เพื่อนเราก็ตายนะ เพราะว่ามีสแต็ก ไม่เป็นไรครับ เราชิวๆ สบายๆอยู่แล้ว ในคลิปก็หมดครับผมเพราะว่า Vanguard เคลียร์ให้นะครับผมแล้วก็เล่นบนต่อเลยนะ พอ object เกิดเราก็เอาครับเอามันง่ายมาก ตอนนี้ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยฮะชิวๆ Paine ผมเดินเกมงี้นะ ใครมีเทคนิคอะไรก็บอกกันได้นะครับผม ชิวๆครับ เล่นบนต่อเลยครับอย่างนี้เราชิวละ เราก็ยัดเต็มที่เลย รอ skill เอ่อ Eagle Eye หมด จังหวะนี้ยกสวยจัดครับผมตามนั้นครับ บอกแล้วมันง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนท่านผู้ชม เอา object เลย รอร้านเลยครับ ตอนนี้เราต้องล้วงหลังให้ได้นะครับผม damage เราต้องถึงนิดนึงนะฮะถ้าถ้าเราล้วงไม่ได้นี่คือทีมเราเล่นไม่ได้เลยนะครับผมไม่ได้เล่นยากแต่เล่นไม่ได้เลยนะฮะ เพราะไวโอเรา ยัดอยู่แล้วนะเป็นตัวยัดอยู่แล้ว เราก็รอเราพุ่งเข้าไปเอาเอาเทลจบเลยครับอย่างงี้มูลัดมูลัดไม่มีอะไรตอบโต้เราจบนะครับผม นี่ก็จบเลย มันง่ายครับผมการเดินเกมนี้ ครับเพนจะรวย เพนจะรวยแล้วควยทั้งควยทั้งทีมโอ้โหโอ้โหอย่างนี้ อย่างนี้แย่ครับผม ไม่คิดว่า ไม่คิดว่าจะมี mage ขึ้นมานะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรเราได้ป้อมนะครับ ทำให้ carry เราเล่นง่ายแล้วอาจจะสลับเลนก็ได้นะครับผมเล่นยังไงก็ได้แล้ว carry เราอิสระ นะครับ จังหวะนี้ เราต้องได้เลนกลางนะครับผมจริงๆเราต้องได้เลนกลางตั้งแต่เราได้เลนล่างนะครับผมเลนล่างเลนกลางแล้วก็เลนบนนะเลนบนยังไงเราก็ได้นะครับผมแต่ว่าเลนกลาง ต้องได้แน่นอนครับผม เพราะว่าเลนกลางเป็นเลนที่สำคัญมากของฝั่งเราและฝั่งศัตรูนะฮะ ถ้าเราไม่ได้เลนกลางเนี่ยก็แย่เลย นะครับ อาจจะมีเสียงแทรกมาเป็นเสียงรถนะผมต้องขออภัยด้วยแต่ว่าข้อมูลและสาระ เราจะไม่ขาดตอน ตอนนี้ carry เราเข้าพลาดครับ โอเคแต่ว่า ซ่อมได้ มันจะเข้ามาล้วง carry เราครับ ก็ผมจะตามไปนะแต่ก็ไม่ได้ว่ะ กลางน่าจะกันได้นะครับผมผมก็จะลงไปล่าง ดีปะวะ รอดีกว่าครับ รอเล็งไปบนดีกว่าไหมเฮ้ยแต่ creep creep ล่างเข้า มันเอา dark ครับ เราขัดไม่ได้ครับเพราะว่า wave สอง ถ้ามี wave เดียวเราก็ขัดได้ครับผมทำให้มัน เอ่องึกงักหน่อย นะครับ ฟาร์มไปก่อน ตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้อย่าเพิ่งอะไรมากครับผม ฟาร์มไปก่อน อ้าว แล้วจังหวะนี้เพื่อนเราได้ ผมก็เปิด dark เลย เพราะว่า แก๊กมันตายแล้วไม่มีตัวโซน ชิล ชิลครับ ผมจะปล่อยเป็นด้านบนนะครับผม เราจะปล่อย wave ที่ไม่มีใครไปนะ เพราะว่า มันจะง่ายที่สุดนะครับผม เอาเรียบร้อย รอครับ อีกก็อายหมด จังหวะนี้มันเดิน มันเดินมาตรงนี้นะ ผมก็บินเลย เป็นไง เป็นไง ตายครับ เป็นไง มันเดินมาถูกครับ แต่มันไม่ใช่เทล เป็นมูลาดนะครับผม <laughs> ก็ได้ก็ได้หนึ่งช็อตฮาหนึ่งทีนะ ตอนนี้ แล้ว โอ้โหเรือมาเล่นดีครับ เรือมาเล่นดีครับ ถือว่าเสมอนะ จังหวะนี้เรือมารอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจอ เจอของเพื่อนนะผม ถ้าเป็นถ้าผมเป็นเรียวมาเมื่อกี้ผมเข้าไปโดนละแค่นั้นแหละ <laughs> ผมจะเข้าไปโง่เลยนะครับผม ตัดเลือดเอามาทำไมอะลูกมาตัดใครอะ <laughs> ตัดคือแบบถ้าถ้าจะเล่นตัดเลือดนะผมผม ไกด์ให้นะเมด ก็คือ ต้องมีตัวที่มันแบบดูดเลือดแรงๆอย่างฟอร์เรนทาร่าอะไรเงี้ยเออ ก็น่าน่าออกครับผม แต่ว่าถ้าเจอเวเลสเนี่ย แล้วแต่สถานการณ์ครับ ถ้าเรามีตัวยัดเยอะ damage ใน damage หนาๆเนี่ยอ่ะ เราก็ไม่ต้องไปออก นะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวยังไงเวเลสมันต้องเข้าคุกวงในอยู่แล้วนะครับผม ยังไงมันก็ต้องตาย แต่ตอนนี้เพื่อนเราตายนะครับผม เพื่อนเราเลือน ตอนนี้เราได้แล้วนะครับผมขึ้นบนมาสามตัวเลย นึกว่าจะเอาลิง เอ้ยไม่ใช่นึกว่าลิงมันจะเอานะครับ เราก็ดึงดึงเชิงแก๊ก ไกลๆครับ เวลอาจจะโดนนั่นไง แต่ว่าเวลเขารู้ไง ขอ กูต้องมีเลือดเล่นแล้วเพื่อน ตอนนี้ รอ รอเทลครับ รออีเกิลไอหมดนะครับผมแล้วเราค่อยเข้า แต่ว่าตอนนี้ผมพลาดละ ผมบินเข้าไปปุ๊บเห็นไหมครับ บินเข้าไปปุ๊บมันล็อกเลย ถือว่ามันดีครับ เล่นฉลาด แต่ว่า โอ้โห ถ้ามีคนตามนะยังสวย ผมบอกเลย เมื่อกี้มาหลอดปาดดีมาก นะครับผม แต่ว่าไม่มีคนตามมาติดอยู่ตรงนั้นนะ ทีมยังไม่พร้อมนะครับเมื่อกี้คือ ไม่ได้จริงๆ อ้าว แล้วไบโอโดนโอ้โห อย่างนี้แก้ยาก แก้ยากมาก เพราะว่า ทีมเราอาจจะไม่กล้าเล่นแล้วนะครับผมเพราะว่ามูลาดจะเข้ามาปาดเรื่อยๆเราก็ไม่รู้จะทำไงเลยนะครับผม ก็ต้องคุมไปเรื่อยๆก่อนตอนนี้ ตอนนี้ object เรานำนะครับผมเงินแต่เงินเราตามแต่ว่า มันเอา dark รู้รู้ก็พอครับทำอะไรไม่ได้ รู้ก็พอแล้วนะฮะ ผมเสียว mage มันวะ กลัว mage มันมาเติม ทำอะไรไม่ได้ มันเล็งผมอะ โหถ้า วิบ เอ้าผมล้วงใครได้วะเมื่อกี้ อ๋อล้วงอเล็กเตอร์ได้ผมนึกว่าล้วงเทลได้ อย่างนี้ มีโอกาสแพ้ได้ครับผม ไม่ใช่มีโอกาสแพ้ได้มีโอกาสก็คือแพ้เลยนะครับผม <laughs> ก็คือแพ้เลยนะแล้วก็ <laughs> ทีมนี้ก็แพ้ไปนะครับผมเพราะว่า แก๊กมันโซนดีเกิน เอาแล้วมีการหยาบคายเกิดขึ้นนะครับ ไม่เป็นไรครับเราเล่นใหม่ได้ เราไม่ติดนะครับผมโอเคครับ ก็การเดินเกม Paine ผมก็ประมาณนี้ครับ ก็ใครจะคอมเมนต์เพิ่มก็ คอมเมนต์อย่างสุภาพ นะครับผม แล้วก็ใครจะแนะนำเทคนิคอะไรก็แนะนำได้ครับผมผมครูพักรักจำอยู่แล้ว <laughs> แล้วผมเก่งจากครูพักรักจำนะครับผม ผมเป็นผมเป็น main sup นะผมไม่ได้เป็น main ฟาร์มแต่ว่าผมเล่นได้ทุกเลนนะครับผม แต่ว่า มันก็จะ นี่แหละอย่างนี้แหละ ต้องใช้เพื่อน ซึ่งเมื่อกี้แก๊กดูดสวยจัดนะครับผม ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม Thanks for watching ก็ เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม บ๊ายบายครับผมกด sub กดแชร์กดติดตามกันด้วย เฮ้ย sub กับกดติดตามก็อันเดียวกัน ไลค์ sub แชร์เออนั่นแหละกดกระดิ่งด้วยเจอกัน